กาญจนบุรี สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดกาญจนบุรี ร่วมกับโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 45 จัดอบรมเชิงปฏิบัติการแกนนำเยาวชนป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด TO BE NUMBER ONE ประจำปี 2566 ผู้สื่อข่าวรายงานว่า ว่าที่ร้อยตรีศุภมงคล บูชาถ่ายเทศ รองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี เป็นประธานเปิดโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการ ณ ห้องประชุม E-Classroom โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 45 อำเภอพนมทวน จังหวัดกาญจนบุรี โดยมีนายเกริกเกียรติ อินเกตุ ผู้อำนวยการโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ กล่าวรายงาน พร้อมด้วยนายแพทย์อนุชา วรหาร รองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดกาญจนบุรี หัวหน้าส่วนราชการ คณะครู นักเรียน เข้าร่วมการอบรมกันอย่างพร้อมเพรียง ตามที่จังหวัดกาญจนบุรี โดยสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดกาญจนบุรี ได้นำโครงการรณรงค์ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด TO BE NUMBER ONE ในทุนกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญา สิริวัฒนาพรรณวดี มาดำเนินการตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2546 เป็นต้นมา ซึ่งกรรมการพัฒนาศักยภาพแกนนำนี้ เป็นหนึ่งในกิจกรรมโครงการ TO BE NUMBER ONE ภายใต้ยุทธศาสตร์ที่ 2 การเสริมสร้างภูมิคุ้มกันทางจิตใจแก่เยาวชน โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้แกนนำเยาวชน สามารถเสริมสร้างภูมิคุ้มกันทางจิตใจ ป้องกันปัญหายาเสพติด เยาวชนเกิดความฉลาดทางอารมณ์ได้อย่างเหมาะสมถูกต้อง เกิดทักษะในการช่วยเหลือเพื่อนเยาวชน ให้มีกำลังที่เข้มแข็ง สามารถดูแลตนเองให้ปลอดภัยจากยาเสพติด โดยทางโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 45 จังหวัดกาญจนบุรี ได้ดำเนินการร่วมกับสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดกาญจนบุรีมาอย่างต่อเนื่อง เพื่อสร้างสมาชิกชมรมให้แข็งแรงและมีศูนย์เพื่อนใจ โดยการดำเนินการสร้างสรรค์พัฒนา EQ ต่างที่เหมาะสมกับบริบทของนักเรียนในโรงเรียน ให้เด็กได้ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ และจัดกิจกรรมหลักให้คำปรึกษา แบบเพื่อนช่วยเพื่อนในศูนย์เพื่อนใจ TO BE NUMBER ONE โครงการอบรมดังกล่าว มีนักเรียนเข้าร่วมอบรมรวมทั้งสิ้น 50 คน ข่าว News24 กาญจนบุรี ปรีชา เรวาริน รายงาน